เมื่อวานนี้ได้พูดพาดพิงถึงพระที่อ่าน ฮะ วันนี้ต่อดีไหม ดีนะ เอางี้ก่อนก็แล้วกัน การปฏิบัติกรรมฐาน ขอทุกคนจงอย่าลืมความตาย เข้าใจไหม เราลืมหรือไม่ลืมมันก็ต้องตาย ถ้าคิดความตายไว้เสมอ พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นคนที่มีความไม่ประมาท ถ้าเราไม่ประมาทในชีวิต ที่จะคิดสร้างความดีไว้เรื่อยๆในที่สุดถ้าตายจากความเป็นคน อย่างเลวที่สุดก็เป็นเทวดาและนางฟ้า อย่างกลางก็เป็นพรหมโลก อย่างดีที่สุดก็ไปนิพพาน เพราะว่าคำว่าตายกับกายคตานุสติคำว่าตาย มันต้องมีความหมายว่าเราก็นึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ถ้าร่างกายเป็นเราจริงเป็นของเราจริงมันก็ต้องไม่ตาย อันดับแรกให้คิดว่าการที่เราเจริญกรรมฐานเพราะว่าเราไม่ต้องการความเกิด ไม่เกิดไม่แก่ไม่ป่วยไม่ตายต่อไปอีก มาประการที่สอง ญาติโยมที่มาใหม่ ให้ใช้อานาปานสติกรรมฐาน คือรู้ลมหายใจเข้าออก กรรมฐานกองนี้ที่มีความสำคัญมาก สมาธิจะทรงตัวหรือไม่ทรงตัวอยู่ที่อานาปานสติกรรมฐาน ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอานาปานสติกรรมฐานนี่ เป็นกรรมฐานน้ำน้ำกายสังขารคือระงับทุกขเวทนา ก็ตัวอย่างไม่ยาก เมื่อปลายเดือนที่แล้วเขาฉีดสีเข้าไปที่ปอด เขาบอกมันปวด พอก็เริ่มฉีดฉันจากอานาปานสติหลับไปเลย มันปวดหรือไม่ปวดก็ไม่รู้ ถ้าเราใช้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกคำว่าอานาปาเป็นภาษาบาลี กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ารู้อยู่ใจออกรู้อยู่ อันนี้เป็นสมาธิ เพราะว่าคำคำว่าสมาธิแปลความตั้งใจ ตั้งใจไว้จุดใดจุดหนึ่ง ถ้าจิตอยู่ในจุดนั้นก็ถือเป็นสมาธิ ต่อมาก็ใช้คำภาวนาคำภาวนานี้ไม่จำกัด และญาติโยมพุทธบริษัทที่ไม่เคยปฏิบัติมาก่อน ให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโธ ง่ายดีฮะ ง่ายดีแล้วมีอานิสงส์มาก นี่เป็นการเบื้องต้นนะ อย่าลืมว่าคำว่าสมาธิคือการตั้งใจ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องพระศรีอานหน่อย เอาสักหน่อยเดียวนะดีไหม พระศรีอานท่านบอกว่า คนต้องการจะเกิดทันสมัยท่าน ให้ปฏิบัติในศีลห้ากรรมบถสิบให้ครบถ้วน ศีลห้าด้วยนะ กรรมบถสิบด้วย เมื่อกี้นอนคนเดียวหาเพื่อนคุยไม่ได้ก็ขึ้นไปหาพระที่บ้าน ไปหาพระท่านแล้วคุยกับท่าน ท่านก็บอกว่าอยากจะพบพระศรีอานไหมผมอยากพบ ท่านก็เรียกพระศรีอานมา เพราะฉะนั้นพระศรีอานตามปกติสวยมาก เครื่องประดับแพรวราวแพรวพราวมากหลายสี ก็ถามท่านบอกว่าทำไมจึงให้ทำสีขาวสีใสอย่างเดียว ท่านบอกว่าจะไม่จะได้ไม่เกิดกิเลสในสี บางคนก็ชอบสีนั้นบางคนก็ชอบสีนี้ใช่ไหม ความจริงปฏิบัติเพื่อบรรลุบรรลุมรรคผล ท่านบอกว่าต้องการสีใช้สีใสอย่างเดียว ทีนี้ต่อมาก็ถามท่านบอกว่า ทำไมจึงแนะนำคนแค่ศีลห้ากรรมบถสิบ ท่านก็บอกว่าศีลห้าก็ดีกรรมบถสิบก็ดีมารวมกันแล้วเป็นสิบเอ็ดข้อ หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่พูดผิดในกามในทางกายนะ ต่อศีลห้านิดหนึ่ง คือไม่ดื่มสุราและเมรัย ทางวาจาไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบ ไม่ส่อเสียดเพื่อแตกร้าวกัน ไม่พูดวาจาเพื่อเจ้อเหลวไหล ถ้าบอกสองตอนนี้ทั้งทางกายก็ดีวาจาก็ดี เป็นพื้นฐานของสวรรค์กับพรหมโลก ว่าถ้าทำได้สองอย่าง ก็ไม่เกิดบนสวรรค์เกิดในพรหมโลก ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเราตั้งใจเพื่อจะละจริงๆละการไม่ฆ่าสัตว์ ละการละการไม่ลักทรัพย์ ละการไม่พฤติกรรม ละความไม่ดื่มสุราไม่ไร ละเลยนะ แล้วก็ตั้งใจไม่พูดปด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ไอ้ตัวตั้งใจไว้เนี่ยจะไม่ละเมิดมันเป็นสมาธิ ถ้าสมาธิยังอ่อน เราก็ไปเกิดบนสวรรค์ ถ้าสมาธิเข้มข้นเราก็เกิดเป็นพรหมโลก นี้มาทางจิตใจสามข้อ ข้อที่หนึ่ง อภิชฌา ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นโดยไม่ชอบธรรม ตัวนี้มันตัวตัดโลภะความโลภโดยตรง ยับยั้งความโลภ ตัดรากเหง้าของกิเลส สอง ไม่ผูกโกรธไม่พยาบาท ไม่จองล้างไม่จองผลาญใครโกรธแล้วก็โกรธไป ความโกรธยังมีอยู่แต่ไม่จองล้างจองผลาญใครแล้วก็แล้วกันไป ข้อที่สามสมาธิฐิ มีความเห็นชอบ คือเห็นอริยสัจสี่นี่ตัวสุดท้ายนะ ยากไหม ก็เป็นว่า ถ้าเราละไม่คิดความถึงความโลภ ไม่ตั้งใจผูกโกรธ นะไม่ตั้งใจฝ่าฝืนคำสอนพระพุทธเจ้าเอาอย่างอ่อนก่อน อย่างนี้ก็เป็นพื้นฐานของพระอรหันต์ ก็แปลว่ากรรมบถสิบนี่เป็นพื้นฐานของนิพพาน งั้นพระศรีอานจึงต้องการแค่สองอย่าง อันดับแรกใหม่ๆ ขอเป็นการค่อยๆยับยั้ง มันจะเลิกทีเดียวนั้นไม่ได้แน่นอน อยู่ๆเราก็จะไม่ฆ่าสัตว์บ้างไม่ลักทรัพย์บ้างไม่ประพฤติผิดในกามบ้าง ไม่ดื่มสุรามีอะไรบ้าง แต่ทุกคนต้องมีศีลอยู่แล้ว แต่ว่าจะมีครบไม่ครบไม่ทราบนะ คนทุกคนมีอยู่แล้วไม่ข้อหนึ่งก็มั่งสองข้อมั่งสามข้อมั่งที่เขาเหลืออยู่นะ ไอ้ที่จะไม่ค่อยเหลือคือโกหก นี่ข้อนี้หลุดง่ายหน่อยนะ มันก็มีบกพร่องบางข้อ มีพื้นฐานจริงๆ ที่เราจะรักษาศีลได้ หรือรักษากบฏสิบได้ ก็มีคุณสมบัติสองอย่างควบคู่กันคือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร เราคิดรักชาวบ้านสงสารชาวบ้าน ก็เหมือนกับรักตัวเองสงสารตัวเอง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะการฆ่าสัตว์ ที่มีจิตใจโหดร้ายเป็นการสร้างศัตรู ในเมื่อเรามีศัตรูเราก็ไม่มีความสุข เขาก็ไม่มีความสุขเราก็ไม่มีความสุข เมื่อข้อที่สองทรัพย์สินต่างๆของใครที่หามาได้ต่างคนก็หวงแหนว่าหวังความสุขจากทรัพย์สิน เมื่อเราไปลักไปขโมยเขาเขาก็ไม่ชอบใจเรา แล้วก็สมบัติทั้งหลายเหล่านั้นที่เราได้มา ถ้าไปคดโกงเขาบ้างแล้วขโมยเขาบ้าง มันก็ไม่คุ้มความแก่มันกันแก่ไม่ได้ กันความป่วยไข้ไม่สบายไม่ได้การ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 พัดพรากจากของรักของชอบใจไม่ได้กันความตายไม่ได้ว่ามาทำไม ศีลข้อที่สาม เจ้าชู้มากเกินไป ศีลข้อที่สามถ้าเราระงับได้ คนในปกครองของเราก็มีความสุข เราก็มีความสุขทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ลูกหลานที่เกิดมาใหม่จะไม่เป็นคนดื้อด้านว่านอนสอนง่าย ถ้าละศีลข้อที่สี่ได้ถ้าเกิดใหม่จะมีวาจาเป็นทิพย์ ถ้าละศีลข้อที่ห้าได้เกิดใหม่ จะเป็นคนมีความสุข สุขทั้งกายสุขทั้งใจคือไม่เป็นโรคปวดศีรษะ ไม่เป็นโรคเส้นประสาท แล้วก็ไม่เป็นโรคบ้า เมื่อเราตั้งใจควบคุมกำลังใจของเราแบบนี้ เมื่อเราจะมีเมตตาหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่พูดในการไม่ดื่มสุราและมีอะไรเราจะพูดแต่วาจาจริงพูดแต่วาจาไพเราะ ด้วยการไม่กล่าววาจาหยาบ แล้วก็ไม่กล่าววาจาส่อเสียดเขาแตกร้าวกันไม่กล่าววาจาเพ้อเจ้อเหลวไหล การควบคุมกำลังใจอยู่ได้เพราะอาศัยสมาธิ ถ้าขาดสมาธิการคุมใจก็คุมไม่อยู่ แล้วว่าใหม่ๆก็เผลอบ้างเป็นของธรรมดา ในเมื่อเราค่อยๆยับยั้งมันไม่ช้าก็ชิน แต่ต้องจะใช้เวลานิดหน่อยนะ ในเมื่ออารมณ์ชินเกิดขึ้น คำว่าชินก็หมายความละจนชินไม่ต้องระวัง ที่เกี่ยวกับการฆ่าสัตว์เป็นต้นไม่มีแน่นอน ถ้าชินแบบนี้ท่านเรียกว่าฌานฌานก็คือความชิน ในเมื่อจิตเป็นฌานอย่างนี้ตายจากความเป็นคนก็ไปเป็นพรหม ถ้าต่อมาสำหรับโลกรรมสามอย่างทางจิตใจ ก็หนึ่งไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นโดยไม่ชอบธรรม นั่นก็หมายความว่าถ้าศีล ห้ามแต่เพียงมือนะ ศีลนั้นถ้าไม่ลักศีลไม่ขาด ถ้าลักของเขาศีลขาด ตอนนี้แต่ว่าใจมันอาจอยากจะลักก็ได้ใช่ไหม ใจนี่ชอบใจว่าเป็นเจ้าของเผลอที่เอาสักหน่อยดีไหม ถ้าจะหยิบของเขามาก็เกรงว่าศีลจะขาดเลยไม่หยิบยังไม่จะห้ามใจ จนมากำหนดสิทธิ์นี่ห้ามใจเลย เอาใจเข้าไปยับยั้งหมายความชื่นชื่อว่าทรัพย์สมบัติถ้าไม่ใช่ของเรา เราไม่ต้องการมัน ถ้ารู้ไปเลยว่าของเขาขาย ถ้าของเขาขายเราอยากจะได้หาตังค์ไปซื้ออันนี้ไม่ห้ามข้อนี้นะไม่ไม่ถึงข้อนี้ อาจจะเพียงว่าอยากจะลักเขาอยากจะขโมยเขานี่ไม่มีในจิตใจของเรา ค่อยๆยั้งตัว จะมา มโนกรรมข้อที่สอง ความโกรธยังมีอยู่แต่ยับยั้งความโกรธไว้ไม่จองล้างไม่จองผลาญ ข้อที่สามสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกหมายความเชื่อพระพุทธเจ้าทุกอย่าง ที่ท่านสอนมาทั้งหมด นี่อย่างอ่อน ถ้าหากว่าทำได้อย่างอ่อนแบบนี้อย่างน้อยก็เป็นพระโสดาบัน แล้วที่มาข้อที่สาม ทางจิตใจ จิตใจได้เป็นพื้นฐานของพระอรหันต์นะ กิเลสก็มีแค่สามตัวรากเหง้าจริงๆหนึ่งโลภะความโลภ สองโทสะความโกรธสามโมหะความหลง อันนี้เป็นรากเหง้าของกิเลส ถ้าเราถอนรากถอนเหง้าได้หมดกิเลสก็หมดไป เมื่อการจะถอนรากถอนเหง้าจริงๆจังครั้งเดียวครั้งสองครั้งมันก็ไม่ไหวต้องค่อยๆทำค่อยๆคิด ค่อยๆใช้สมาธิคือสติสัมปชัญญะ ถ้าไประวังว่าทรัพย์สมบัติของใครใครเขาก็รัก ที่จะนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคือชื่อการอยากได้ทรัพย์สมบัติใครไม่มีในจิตใจของเรา ความโกรธอาจจะยังมีอยู่ แต่ไม่จองล้างจองผลาญใคร ตอนนี้อาการเข้มแข็งนะขั้นที่สุดท้าย สัมมาทิฏฐิเห็นอริยสัจ เห็นอริยสัจเพราะอะไรเพราะหนึ่งอริยสัจมีสี่อย่างหนึ่งทุกข์ สองเหตุให้เกิดทุกข์ สามความดับทุกข์ สี่การปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ ถ้าถ้าเราเห็นจริงๆแค่ข้อเดียวคือทุกข์ เท่านี้พอแล้ว ถ้าทุกคนเห็นทุกข์ ทุกคนก็ไม่อยากจะเกิดเป็นมนุษย์ต่อไป เพราะโลกมนุษย์เต็มไปด้วยความทุกข์ มีอะไรเป็นทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ ความหิวความกระหายเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ความตายจะเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์ ถ้าเรายังขืนเกิดเป็นมนุษย์ต่อไป ให้ความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันก็มีกับเราทุกชาติ เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงมันได้ ฉะนั้นในเมื่อเห็นทุกข์ในอริยสัจก็หาทางตัดทุกข์คือหวังไปนิพพาน การหวังไปนิพพานทำยังไงก็ทำอย่างว่าน่ะ บูปูพื้นฐานของพระศรีอานท่าน เราปฏิบัติตามท่านเพื่อศาสนาของท่าน แต่ปฏิบัติตามท่านเพื่อบรรลุมรรคผลในชาตินี้ด้วยมันเหมือนกัน ถ้าชาตินี้เรามีความเข้มแข็งในกำหนดสิบ เราก็เป็นอรหันต์ในชาตินี้ ถ้าความเข้มแข็งยังไม่พอ เราก็เกิดเป็นเทวดาบ้างนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างคอยพระศรีอาน เมื่อพระศรีอานตรัส ตามธรรมดาพระพุทธเจ้าเทศ เทวดานางฟ้ากับพรหมฟังมากกว่าคน เขามาฟังกันนะ และการบรรลุมรรคผลก็บรรลุมากกว่าคน เพราะเทวดานางฟ้าหรือพรหมก็ดีไม่มีงาน ก็เป็นว่าเทวดานางฟ้าหรือพรหมท่านไม่มีกังวล เวลาฟังเทศก็ฟังเทศพระพุทธเจ้าเทศเรื่องอะไรท่านก็ทราบ พระเจ้าเทศเรื่องนรกเขามีตาทิพย์เขามีร่างกายเป็นทิพย์เขาก็เห็นนรก พระเจ้าเทศเรื่องคนเป็นทุกข์ มีอายุน้อยเขาก็มองเห็น เห็นตามนั้น พระเจ้าที่เทศเรื่องพรหมเทวดาเขาก็ทราบ ต่อมาก็อีกข้อเดียวพระเจ้าจะเทศนิพพาน เขาก็ใช้ปัญญาพิจารณาเขาสามารถระลึกชาติได้ เขาจะถอยหลังชาติของเขาไปเอง ว่าก่อนจะมาเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมเขามาจากไหน เขาก็ทราบว่ามาจากคนบ้างมาจากสัตว์บ้าง อย่างโคศกเทพบุตร ตายจากคนเกิดเป็นสุนัข ตายจากสุนัขเกิดเป็นเทวดา เธอจะนึกว่าสัตว์เดรัจฉานเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นเป็นได้ ในเมื่อศาสนาพระที่อ่านท่านเกิดท่านตรัสถ้าเราเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าจะดีกว่าเกิดเป็นคน เพราะไม่มีกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถามท่านแล้วท่านบอกว่าตามธรรมดาคนมีสี่เหล่า มีอุคติตัญญู มีบารมีเต็มและมีปัญญามาก แนะนำเป็นแค่หัวข้อก็มีความเข้าใจบรรลุมรรคผล สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ พูดย่อๆอย่างที่พระเจ้าเทศนาวักกลิว่าวักกลิ บุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นชื่อเห็นตถาคต เพียงแค่นี้ท่านบรรลุอรหันต์เลย สองวิปติตัญญู มีบารมีเต็มแต่ว่าปัญญาอ่อนไปหน่อย เทศแค่หัวข้อย่อๆไม่เข้าใจต้องอธิบายให้ฟัง เล็กน้อยอย่างพยศ พยศฟังเทศครั้งแรก อนุปปุพพิกถาห้าข้อ ฟังจบเป็นพระโสดาบัน ต่อมาตอนสายพ่อไปตามพระเจ้าเทศซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ฟัง